สบายดีท่านผู้ชมยินดีตอนทับทุกท่านเข้าสู่ซองไนซ์เอลดีวันนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่งานบุญนัสศการพระธาตุอิงหังหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งในวันนี้เป็นมื้อที่สองแล้วซึ่งื้นนี้ข้าพเจ้าได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ับชมว่าภายในงานนั้นเป็นมีกิจกรรมและเพิินเหตุอย่างแน่เอาไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยถ่ายภาพโดยอินปันปงจิตวงวิไลทอง งานบุญน้สกการประทันอิงแห่งซึ่งจัดขึ้นในวันที่25าหเดือน12ปี2023ันสอดอดวันที่เ7าเจ็ดเดือน12ปี2023นั่นเองซึ่งได้จัดขึ้นทุกๆปีของเดือน12หรือว่าเดือนธัานวานซึ่งมีชาวพพทดจากหลายสารทิศจากหลายเมืองจากหลายแขวงมาเตาห่วมกันซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงการอนุรักษ์ศักษาวัฒนธรรมของลาวเฮาหีดของประเพณีอันเก่าแก่ตั้งแต่บุหาันาการสืบมา ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นนำกันนั้นก็คือภาพบรรยากาศในการแห่พระสัตรพงอมหออพระธัตุอิงข้างนั่นเอง นอกจากการให้พระสัตว์เพิงกันยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมภายในงานาจัดขึ้นบอกว่าจะเป็นการใส่สุดย้อนอยุกเพื่อถ่ายหูบไว้เป็นที่ละลึกภายในงานก็จะมีสินค้าอีกหลากหลายให้เลือกซื้อตั้งแต่เกียร์เอลงมาหาเกียร์เอสินค้าเสือ้อผ้าการหออกันหนาวก็มีให้เลือกและก็ยังมีสินค้าโอดอับที T ่ให้มือให้เลือกซื้อเลือกซอบได้ตามใจในสามมื้อที่งานได้เริ่มเปิดก็มีผู้คนจากหลายสารทิศเพื่อมาโฮมงาน บอว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยและประเทศอื่นๆที่มา่วมง,งานโดยเฉพาะเป็นพี่น้องทางซาวลาวาฮาซึ่งแต่ละคนที่มา่วมง,งานล้วนแล้วแต่ประสงค์เพื่อก,ากร,อราบสักการะบูชาพระธาตุอิงแขงเพื่อให้ความหวังสมดังปาณาตินั่นเองมาวันนี้ข้าพาเจ้า, nice า,า,าไนซ์เอลดีต้องขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนต่องขอบใจทุกคนที่รับส่งลาก,กับริเภาพนี้เลย ท่านผู้ชมเนาะที่ผ่านไปนั้นก็เป็นการปิดกิจกรรมอยู่ในบุตรนรศการพระราชอีกครัง้งหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเนาะมื้อนี้ถือว่าคนถือว่าหลายแห่งเนาะสำหรับมื้อนี้ต้องขอกล่าวคข้ามาขอบใจหลายๆเนาะขอบใจหลายๆทุกคนที่รับชมก็รอย่าลืมกันเลยกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้วันนี้ต้องขอกล่าบสว่าลาไปก่อนโอกาสอีพีหน้าขอขอบใจ